สวัสดีครับเพื่อนๆชาวเที่ยวเอง สืบเนื่องจากคลิปที่แล้วนะครับที่ผมได้ไปรีวิวร้านสเต็กที่อำเภอนครหลวง คลิปนี้นะครับผมก็เลยตั้งใจพาเพื่อนๆไปเที่ยวอำเภอนครหลวงกันเลยดีกว่า โดยในคลิปนี้นะครับผมมีเพื่อนไปด้วยนะครับ ขับรถไม่นานนะครับเราก็มาถึงปราสาทนครหลวงครับ และให้เป็นไปตามมาตรการป้องกันโรคโควิดนะครับก็มีการวัดอุณหภูมิแล้วก็ลงทะเบียนก่อนเข้าชมครับ
You said that I was all you'd ever want. You said that we.
สำหรับประวัติคร่าวๆนะครับของปราสาทนครหลวง ก็สันนิษฐานว่าเริ่มต้นสร้างนะครับในสมัยสมเด็จพระเจ้าทรงธรรมครับ สร้างต่อมาจนถึงในสมัยสมเด็จพระเจ้าปราสาททอง ส่วนสถาปัตยกรรมของปราสาทนครหลวงนะครับได้รับอิทธิพลมาจากปราสาทศิลาพระนครหลวงของกัมพูชาครับ มณฑปชั้นบนนะครับประดิษฐานรอยพระพุทธบาทไว้ครับ แน่นอนครับสำหรับอาหารกลางวันก็ต้องเป็นสเต็กเด็กแนวครับ ร้านตั้งอยู่ไม่ไกลจากปราสาทนครหลวงครับราวๆ 5-6 กิโล แถมตั้งอยู่ใกล้หมู่บ้านตีมีดอรัญญิกอีกด้วยนะครับ ทานสเต็กเสร็จแล้วครับเราก็ไปเยี่ยมชมหมู่บ้านตีมีดอรัญญิกกัน แต่เป็นที่น่าเสียดายนะครับโดยในคลิปนี้นะครับเรามาในวันปีใหม่พอดีเลย ส่วนมากนะครับร้านก็จะปิดกัน
You swore that we
จากนั้นนะครับเราก็ไปไหว้พระกันที่วัดมเหยงครับ
You were only telling lies.
ปิดท้ายนะครับในคลิปนี้เราก็หากาแฟทานกันก่อนกลับครับ เราเลือกร้านนี้ครับโมริคาเฟ่ ตั้งอยู่ใกล้สี่แยกโคกมะลินะครับ อำเภอนครหลวง ก่อนจะจากกันไปในคลิปนี้นะครับ หากเพื่อนๆชอบคลิป อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ